Apinews
เอาแล้วเอาแล้วค่ะ โดนแซวจนได้นะคะ Lisa ของเราแถมโดนพิธีกรคนดังแซวอีกต่างหากว่าแต่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องกีฬา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลาลิสา เดี๋ยวไปฟังกันนะคะว่าจิมมี่เนี่ยเขาแซวน้องเราว่าอะไรจ้ะ
Over twenty million people watched last night's game. Yeah. Lisa from Blackpink heard that and was like, twenty million views? That's so cute. twenty million views? That's so cute. twenty million views? That's so cute.
แหมก็นี่ล่ะค่ะ โดนแซวเรื่องยอดวิวซะแล้วนะคะ คือทางจิมมี่ฟอลลอนเนี่ยเขาบอกว่ามันมีการแข่งขันกีฬานะ ซึ่งเป็น สอง ทีมดังค่ะ ซึ่งมีคนดูถึง ยี่สิบ ล้านเลยทีเดียวนะคะ แต่เรื่องนี้คงไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับ Lisa แบล็คพิงค์นะคะ ถ้าเธอได้ยินคงแบบ โอ้ ยี่สิบ ล้านวิว this so cute แบบมันน่ารักจังเลย ยอดวิวมันแบบ กระจิบริบกระจุกรุกอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เพราะว่าวิว Lisa เนี่ยแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ปาไป เจ็ดสิบ กว่าล้านวิว นั่นคือสถิติของน้องนะ ที่โลกได้จารึกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จิมมี่ฟอลลอนเขาก็เลยเอามาแซวขำๆว่าแหมน้องเห็นวิวแค่ ยี่สิบ ล้านเนี่ยมันแบบเบเบมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับวิวของลาลิสานะ ไม่ว่าจะเป็นลาลิสาและมันนี่นี่มันโอ้ช่างขนลุกจ้ะทุกคน คือก็ต้องบอกว่าน้องนี่โกอินเตอร์สุดฤทธิ์สุดเดชไปแล้วทีเดียวนะคะ จริงๆคนยอดวิวเยอะๆเนี่ยมีเยอะนะ แต่ทำไมถึงตั้งใจแซวน้องลิสของเรานะคะ นั่นหมายความว่าเออคุณคุณพ่อจิมมี่เนี่ยอาจจะแบบว่า love love นะคะ หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งถ้าพูดถึงในความเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ย ถ้ายอดวิวทะลุทะลวงเนี่ยต้องนึกถึงแบบเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก Lisa นะคะ แล้วคิดดูสิคือแบบดังขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะ รายการดังในสหรัฐพูดถึงตลอดแบบนี้นะคะ เรียกว่ากระแสเนี่ยไม่มีแผ่วอย่างแน่นอนนะ เออเห็นแล้วก็ชื่นใจจริงๆนะคะ ก็กลายเป็นมุกค่ะ เอาไปหยอกไปแซวแบบนี้ มุกแบบนี้ดีต่อใจนะจ๊ะ เป็นมุกพิสูจน์ความฮอตประหลอดแตกของน้องนั่นเองค่ะ คือปกติอะไรที่จะให้พิธีกรดังๆเนี่ยดังระดับโลกนะจิมมี่ฟอลลอนเนี่ยพูดออกจากปากเนี่ยจ้างเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่นะคะ แต่อันนี้คือแซวออกมาจากใจแบบนี้ค่ะ น้องเราก็ได้เครดิตไปเต็มๆนะคะ ไม่ต้องไปจ้างเลยจ้านะคะ ซึ่งก็ยิ่งเป็นการกระตุ้นกระเพื่อมนะคะ ให้แบบอืม คือเชื่อว่าตอนนี้ในสหรัฐอะคงรู้จักน้องเยอะนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องเพลงหรืออะไรอาจจะแบบเอ๊ะอะไรคือ Lisa แบล็คพิงค์นะคะ ก็ต้องหันมาดูกันหมดแหละใช่ไหมถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆหน่อยที่เขาอาจจะแบบไม่ได้ฟังเพลงตลอดอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าออกมาแซวแบบนี้นี่เป็นเรื่องเป็นราวอย่างแน่นอนนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นปลื้มมากๆเลย แต่จะว่าไปคนที่ดูเอ่อ Tonight Show ของ Jimmy Fallon เนี่ยจะไม่รู้จักน้องลิสก็น่าจะไม่ได้นะคะเพราะว่าที่น้องเปิดตัวเพลงใหม่ไปเมื่อปลายปีก่อนนะคะ ก็มีไปออกรายการเขาด้วยใช่ไหมก็ไม่ได้ไปออกแบบนั้นนะ เพราะมีโควิด สิบเก้า แต่หมายถึงว่าเราใช้มีการพูดคุย แล้วก็มีการแบบว่าเต้นโชว์นะ น้องอยู่เกาหลีนะคะ รายการคนจัดก็อยู่อเมริกาไป แต่ว่าทุกอย่างก็ราบรื่นนะคะ แล้วก็กระแสก็ดีมาก ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Lisa ปรากฏตัวในรายการดัง ก่อนหน้านั้นสาวๆก็เคยไปกันแล้วด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห Blackpink นี่ก็คือฮอตมาก เพราะอย่าลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลามีการสำรวจอันดับต่างๆนะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์หรือว่าการโหวตอะไรเนี่ย หลังๆที่แอดเห็นเนี่ยไทยมาอันดับหนึ่งปุ๊บ สหรัฐอเมริกามาเป็นอันดับสองเลย คือเขาก็เอ็นดูน้องเรามองน้องเราเป็นไอดอลมากๆเลย โดยเฉพาะวัย teen บ้านเขานะที่ถึงกับวิ่งตามอะไรกันแบบนี้เลยนะคะอ่ะวันนี้เอามาบอกกันค่ะ ถึงความฮอตนะคะที่ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเดือนไหนยังหนาวเยือกแค่ไหนนะคะ แต่ลาลิสาของเราออร่าแรงแล้วก็ร้อนแรงตลอดเวลาจริงๆค่ะ วันนี้เดี๋ยวแอดไปก่อนนะ เดี๋ยวมาเมาส์ใหม่ ชอบข่าวนี้จังเลยอะ
Apinews.